สวัสดีครับวันนี้ผมมีเทคนิควิธีการสอนการจับดินสอเพื่อให้ลายมือสวยมากขึ้นลายมือเด็กที่อ่านยากจนปวดหัวของครูและผู้ปกครองจริงๆแล้วการจับดินสอที่ถูกต้องช่วยได้ค่อนข้างเยอะก่อนอื่นเรามาดูกันว่าการจับดินสอของเด็กเราแบ่งเป็นสองช่วงคือเด็กเล็กอายุก่อนสองปีและเด็กอนุบาลอายุ สามถึงสี่ ปีเด็กอายุก่อนสองปียังควบคุมนิ้วไม่ค่อยได้มักกำดินสอเต็มมือแล้วพลิกข้อมือไปมาออกแรงจากไหล่และข้อศอกเขียนแป๊บเดียวก็เมื่อยแล้วครับพออายุ สามถึงสี่ ปีเด็กๆก็จะจับดินสอคล่องขึ้นแต่วิธีการจับดินสอที่ดีที่สุดคือการจับดินสอแบบสามนิ้วโดยใช้นิ้วกลางนิ้วโป้งและนิ้วชี้ส่วนนิ้วก้อยกับนิ้วนางวางบนโต๊ะเขียนแบบนี้ได้นานไม่เมื่อยครับวันนี้ผมมีเกมที่สนุกชื่อว่าจระเข้ที่จะช่วยทำให้เด็กจับดินสอได้สนุกมากขึ้นให้ลูกทำมือเป็นจระเข้ใช้นิ้วกลางกับนิ้วโป้งแตะกันแล้ววางนิ้วชี้ไว้ด้านบนบอกให้จระเข้อ้าปากวางดินสอบนกรามล่างแล้วค่อยปิดปากลงบอกว่าจระเข้ชิมดินสอแล้วเลยคาบไว้ในปากแล้วให้ล่นปากเป็นรูปตัวโอกดดินสอไว้ด้วยฟันฝึกแบบนี้ทำบ่อยๆนะครับไม่ต้องบังคับจะทำให้เด็กเขียนได้ดีขึ้นและรักการเขียนมากขึ้น